เวียร์โร่คอมเมนต์ถึงเมียทันทีหลังวิกกี้ลงไอจีภาพนี้และแคปชั่นว่า แฟนๆ พากันแซวโหมดหวานและความคลั่งรักของว่าที่คุณพ่อเวียร์ ศุกลวัฒน์กันยกใหญ่หลังคุณภรรยาวิกกี้ พีมนยาโชว์ภาพสวยละมุนพร้อมแคปชั่นแฉไอเผยว่าเป็นภาพที่หนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์ลั่นชัตเตอร์ให้ จนว่าที่คุณพ่อไม่พลาดโผล่มาคอมเมนต์อวดโหมดคลั่งรักอวยเมียรัวๆ โดยงานนี้วิกกี้พีมนยาก็ได้โพสต์ภาพมุมสวยละมุน ที่ได้ตากล้องประจำตัวอย่างคุณสามีสุดที่รักเป็นคนลั่นชัตเตอร์ให้ ลงอินสตาแกรมส่วนตัวและไม่ลืมที่จะให้เครดิตเวียร์ ศุกลวัฒน์ในช่องแคปชั่น ขณะที่ทางด้านคุณสามีสุดที่รักอย่างหนุ่มเวียร์ก็ไม่พลาดเข้ามาคอมเมนต์ชมด้วยเช่นกันว่า สวยๆ